สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เห็นต้นก็คงรู้จักกันทุกคนเนาะจ้ะ ต้นละมุด ลูกละมุด ต้นเพิ่นนี่ต้นเดียวเพิ่นก็เป็นดกพอได้กินอยู่จ้ะ ทุกคนก็คือสิเคยกินเนาะจ้ะ เคยรู้จักต้นละมุด หมากละมุด แต่มื้อนี้มาบ่ได้มาเบิ่ง เอามาให้เบิ่งลูกเพิ่นอย่างเดียวเด้อจ้ะ เอามาให้เบิ่งว่าต้นละมุดนี้มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรอย่างไร เพราะว่าเป็นหน้าที่ของช่องเนาะค่ะ คือนำสาระดีๆ มาฝากพี่น้องคือเก่าละจ้ะ สำหรับต้นละมุด หรือว่าลูกละมุด เพิ่นว่ามีวิตามินซีสูง จึงซอยเสริมภูมิคุ้มกันโรค และก็ซอยป้องกันโรคหวัดเด้อจ้ะ ป้องกันหวัดได้เป็นอย่างดี และก็ที่สำคัญเมล็ดของเพิ่นนี่จ้ะ ใช้เป็นยาบำรุงกำลังนำเด้อจ้ะ การกินลูกละมุดจะทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเพิ่นว่า แล้วก็เปลือกของต้นละมุดนี่ก็ยังนำมาเป็นยาแก้บิด ยางก็ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดรุนแรงได้จ้ะ ละมุดเพิ่นมีเส้นใย เพิ่นมีเส้นใยอาหารมากเนาะ จึงซอยในการขับถ่ายและป้องกันการท้องผูกได้เป็นอย่างดี และก็ยังซอยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้นำจ้ะ แล้วก็เอามาเฮ็ดไวน์หรือว่ามาทำน้ำละมุดได้ค่ะ เจ้าของช่องนี่ก็มักกินเด้อค่ะ น้ำละมุด เอามาปั่นกินเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ ยางสีขาวนี่เพิ่นว่าของทุกส่วนของลำต้นนี่สิสามารถกรีดได้ น้ำมันออกมาคือต้นยางเด้อ ยางพารานี่ล่ะ คือเพิ่นว่าสามารถเอามาทำเป็นหมากฝรั่งและก็รองเท้าบูทได้ ปะโธ่ ประโยชน์เพิ่นคือหลายแท้จ้ะพี่น้อง สำหรับเจ้าของนี่ก็อยากกินแต่หมากมันอย่างเดียวเลยเนาะ หมากละมุด แต่ว่าสาระดีๆ ก็นำมาฝากพี่น้อง สมุนไพรทุกชนิดก็ขอให้ศึกษาให้เป็นอย่างดีเด้อจ้ะ ก่อนนำมาใช้ ปรึกษาแพทย์แผนไทย แผนโบราณ หรือผู้ที่เพิ่นเคยใช้นะจ้ะ ก่อนสินำเอามาใช้สรรพคุณในด้านต่างๆ ของเพิ่นจ้ะ สำหรับมื้อนี้ทางช่องก็นำสาระดีๆ มาฝากเพียงส่ำนี้จ้า ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้า มีสาระอิหยังก็จะนำมาฝากอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ